ไทยเฮ็ดน้ำยาขนมจีนแล้วจ้ามื้อนี้ ตะไคร้ พริกแห้งพริกแห้งใส่แค่นี้พอจ้ะเดี๋ยวฝรั่งกินน้ำบ่ได้ เป็นบ่ฝรั่ง
เรียบร้อย Jawohl ถูกนะครับ
อันนี้อะไร
ใบมังคุด
โอ้โหรู้จักใบมะกรูดด้วย
ทุกคน คนไทยทำขนมจีนโซสะ
น้ำยาขนมจีนตีนไก่
น้ำยาขนมจีนตีนไก่
อ้วน อันนี้คือน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าทุกคน
น้ำปลาร้าที่ต้มไว้แล้ว น้ำปลาร้า
Jawohl คนไทยอันนี้ยังข้างใน
กระชาย
กระชาย คนไทยทำเสร็จแล้วตันใส่ปลาข้างใน
คนผักก็ได้เนาะ
ฝรั่งกับคนไทยปลาไปที่ปลาร้านซื้อปลา
ไปที่ร้านปลา
ไปที่ร้านปลา
ซื้อปลา
Jawohl
ใช้ปลาเนี่ยต้ม
ใส่ปลาต้มรวมมิตรทุกอย่าง
ปลาอะไรนะ
ปลาเยอรมัน Wolfsbarsch
โวสบะ ปลาโบสบะทุกคน
<laughs> ปลาสุกแล้ว ก่อนทำปลาออก โอ้ คนไทย สวยขนาดนี้
ปลาสุกแล้วจ้ะ ตักปลาออกก่อนจ้ะ ตักปลากับเครื่องออกเอามาปั่นจ้ะ
เดี๋ยวคนไทย โอ้สวยขนาดนี้ ทำพริกออก
ตักเครื่องออก ตักเครื่องออกเตรียมปั่น ไม่ตำหรอกจะปั่นเอาขี้เกียจตำ เสียงดัง
<laughs>
ใช้กระต้มตีนไก่ต่อเลย
ทุกคน คนไทยใส่ข้างในตีนไก่
ไพ่จะปั่นเครื่องแล้วจ้ะไพ่จะเอาพริกมาปั่นแล้วจ้ะ พริกข่าตะไคร้ หัวหอมจ้ะมาปั่นรวมกันจ้ะ
คนไทยไม่ตำปั่นอันเดียว คนไทยทำอะไรเดี๋ยวนี้
ผัดเนื้อ ปลาก่อน ผัดให้มันหอม เนื้อปลาข้นมากเนื้อปลาหนึ่งตัว ปลาหนึ่งตัวนี่ข้นมากเลยทุกคน คนไทยเฮ็ดมาเผ็ดแล้วจ้ะเพราะว่าฝรั่งเขาจะกินน้ำ
แต่ว่าคนไทย มาทำเผ็ดเผ็ดเยอะๆแต่ฝรั่งได้กินด้วย
เผ็ดผัดเครื่องแกงก่อนจ้ะ กับพริกกับปลากับกระเทียม ไอ้ตะไคร้ที่เขา ต้มแล้วจ้ะเขามาผัด
หอมหอมคนไทย
ผัดให้มันหอมหอมนะ
ย่าหอมแล้ว
หอมปลา
อ๋อโอ้ยอ่ะ หอมหอม
ผัดให้มันหอมก่อนจ้ะแล้วเขาจะเอามาใส่ในน้ำ ขนมจีนเขาจ้ะ นี่จ้ะ
ทุกคนคนไทยผัดเสร็จแล้ว ใส่แกงในกับตีนไก่
ผัดเสร็จแล้วก็เอาลงหม้อเลยจ้ะ ข้นมากแล้วเนี่ย ก็ใส่ในหม้อ
ผัดเสร็จแล้วใส่หม้อ
จะได้ข้นๆน้ำจะได้ข้นๆเนาะ
ไอ้กับบลุบลุบน้ำก่อนนะ
น้ำข้นมากเลยนะ คือน้ำยาขนมจีน น้ำยาขนมจีนขนมจีนน้ำยาป่าจ้ะ สไตล์ของคนไทยเด้อจ้ะเด้อ FC เป็นอยากเห็นคนไทยเฮ็ดอะจ้ะ คนไทยใส่ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลา
ชิ้นปลาให้ฝรั่งกินด้วย
Jawohl คนไทยใส่ลูกชิ้นปลา
สีสันอาจจะบ่จัดจ้านเด้อจ้ะเพราะว่าฝรั่งเพิ่นสิกินน้ำจ้ะเลยบ่เฮ็ดเผ็ดจ้ะ ปรุงรสตามชอบเลยจ้ะ ปรุงรสตามชอบเลยจ้ะ
ใส่ชูรส
ใส่ชูรส ชูรส
แค่นี้พอ คนๆใส่น้ำปลาด้วย
ใส่น้ำปลาจ้ะ แค่นี้ก็พอเดี๋ยวมันจะเค็มจ้ะเพราะว่าคนไทยใส่น้ำปลาร้าพร้อม ต้มน้ำปลาร้าใส่ไปแล้วจ้ะ เขาก็ชิมเขาก็ปรุงเอาจ้ะปรุงตามที่เขาชอบอ่ะจ้ะ เขาชอบรสไหนก็ปรุงรสนั่นแหละจ้ะ
โอ้โหอันสวย
รอน้ำเดือดก่อน
รอทุกคนน้ำตามบลุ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 บ
รอน้ำเดือด
น้ำเดือด ทุกคนเสร็จแล้ว โอ้ ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลาใหญ่ขนาดนี้อะ
Ja, โอ้
ตักฟองออกก่อน สุกแล้วจ้ะสุกแล้วก็ใส่ต้นหอมมาจ้ะ
ใส่ต้นหอมด้วยทีหลัง
ใส่ตามที่เขาชอบเลยจ้ะ คนไทยมักต้นหอมหลายๆจ้ะ คนไทยต้นหอมหลายๆขนมจีนน้ำยาปลาแซ่บจ้ะ ต้นหอมเอามาจากสวนจ้ะ สดๆเลยจ้ะ
ทุกต้นคนไทยหอมมาจากสวน
มาจากสวนเราเนาะ
โอ้ทุกคน ใครอยากกิน
เสร็จแล้วจ้ะ
เสร็จแล้ว
นี่จ้ะยาขนมจีน
น้ำยา
ขนมจีนป่า
ขนมจีนตีนไก่ปลา <laughs> รวมมิตรทุกอย่าง
บอกว่าน้ำยาขนมจีนตีนไก่ไอ้น้ำยาป่าก็ได้นี่ก็ใส่กะ ใส่พริกทอดจ้ะ
ทุกคนอันนี้เป็นคนไทย cooking style
ถ้าก็ใส่พริกทอดจ้ะเสร็จแล้วจ้ะเรียบร้อยแล้วจ้ะ
เสร็จแล้วได้กินแล้ว
นี่แหละจ้ะสูตรน้ำยา สูตรน้ำยาขนมจีนตีนไก่จ้ะ <laughs> สวัสดีจ้ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคน <laughs> คนไทย
มื้อนี้คนไทยอัน FC เราอยากเห็นว่าคนไทยให้ขนมจีนน้ำยาปลาจากไหนเนาะจ้ะเนาะคนไทยก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งจ้ะกินให้เบิ่งพร้อมจ้ะ <laughs> กินให้เบิ่งพร้อมนะจ้ะเด้อมื้อนี้ฝรั่งก็กินน้ำจ้ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะมีขนมจีนกับอันนี้มาจากขนมจีนให้ฝรั่ง
ฝรั่งไม่เป็นไรวันนี้กับคนไทย แล้วคนไทยทำที่บ้านกับเขา
ฝรั่งเอากี่บาท
5 บาท
โห5 บาทไม่ขาย
บ้า
<laughs> บ้าเออทุกคน
<laughs> เอากี่บาทขาย
โอ้ขายแพงเด้อ
บ่ไม่มีตังค์ มีแต่5 บาทอันเดียว <laughs> คนไทย
โบไม่มีตังค์นี่5 บาทอันเดียวงั้นอาจารย์มา
อย่า
เอาช้อนออกด้วย
ได้แล้วเหรอ5 บาท
โอ้
คนไทย
5 บาทพออย่าเอาเยอะ บอกว่า5 บาทเขาไม่ขายกันแล้วสมัยทุกวันเนี้ย โอ้
ลูกชิ้นด้วย
โหลูกชิ้นด้วย5 บาทจะเอาลูกชิ้นด้วยเหรอ
อย่า อย่า
5 บาทไม่มีลูกชิ้นฝรั่ง
มี
โอ้
ร้านอาหารเป็นดีๆ
แล้วอาหารอันนี้5 บาทไม่มีลูกชิ้น
<laughs> 5 บาทมามีลูกชิ้นโอ้คนไทย ทุกคนฝรั่งจะแล้ว
หนูกิน5 บาทเหรอ
ขนมจีน กับลูกชิ้น
5 บาท
5 บาท
เขาได้เห็นมาเป็ดแล้วจ้ะว่าฝรั่งไม่ได้กินน้ำ ฝรั่งบอตีนไก่จ้ะคนไทยตีนไก่
<laughs> นี่ คนไทยกินตีนไก่ฝรั่งไม่กิน
นี่บ่เห็นหรอจ้ะ เจ๊ขวบ <laughs> ยามันขวบจ้ะ แซ่บปะ
แซ่บ
แล้วก็พักจ้ะยกผักมาทั้งสวนเลยจ้ะลืมเปิด
ๆ <laughs> คนไทย
5 บาทไม่ได้ผักนะ
คนไทยเป็นขี้เหนียว
คนไทยเป็นขี้เหนียวแต่
ร้านแบบไหนเป็นขี้เหนียวขนาดนี้
ร้านแบบไหนเป็นขี้เหนียวขนาดนี้ ร้านคนไทยนี่แหละ นี่จะพักหมักเล่นนี้ก็เก็บมาจากสวนจ้ะสลัดก็มาจากสวนจ้ะแครอทซื้อจ้ะแตงกวาซื้อจ้ะผักชี
<laughs> สิ มีเม็ดด้วยเม็ดเม็ดเม็ดด้วยสตอสตอสตอ
ผักชีลาวซื้อจ้ะสตอเหม็นๆก็ซื้อจ้ะ
<laughs>
ฝรั่งบอกมีสตอเหม็นๆด้วย
มีแตงเงีย
มีแตงด้วยให้ฝรั่งกินค่ะกินมาจ้ะใส่น้ำกันจ้ะใส่น้ำสวน
มากินด้วยกัน
ยกผักมาทั้งสวนเลยจ้ะ เดี๋ยวคนไทยว่าจะใส่ไอ้พริกป่นลืมเลย
แซ่บแซ่บ
แซ่บไหม
เนี่ยมันเป็นเผ็ดพอดี ฝรั่งได้กิน อ๊บ
มันมาทันละชิมเลยจ้ะแต่ปรุงมาน่ะจ้ะ
อืม
โอ้ยแซ่บจ้ะทุกคน
อืม
แซ่บจ้ะแซ่บมาจ้ะมา
<laughs>
เอาแซ่บน้ำกันจ้ะ โอ้ยเหงื่อแตกเมื่อเรากินอยู่เหงื่อแตกล่ะ ฝรั่งเอ้า ฝรั่งต้องลองกินอะไรนะ ตีนไก่บ้างก็จะติดใจ เออแหละเดี๋ยวกินหนึ่งครั้งแล้วก็ติดใจหรอก <laughs> มาได้จ้ะ อันมื้อนี้อยู่บ้านจ้ะอยู่บ้าน หลังซ้ายพาไปซื้อปลาแล้วก็มาเฮ็ดขนมจีนกินกันจ้ะ
อืม
ฝรั่งอยากกิน
Ja.
ฝรั่งอยากกิน FC ก็อยากเบิ่งว่าคนไทยเฮ็ดจังได <laughs> ก็เฮ็ดอยากจะเห็นน่ะจ้ะ สไตล์ของคนไทยน่ะจ้ะ แซ่บแซ่บแครอท แตงกวา นี่หมักเล็ดดิด
แดง
เล็ดดิดแซ่บๆจ้ะ
นี่แซ่บแซ่บโอเค อืม
มันทอด
แซ่บขนาดนี้ Lecker, lecker.
แซ่บ ป้าด หมดถ้วยแล้วทุกคน อหย่าง
แซ่บไปทำอะไร โอ้ตกใจ คนขายไหมถ้าผมกิน
แซ่บไหมทำอะไรวะสันนะตกใจ คนไทยห้องป้าดตกใจ คนไทยญี่ปุ่นกินใน3คำฝรั่งกินเบิดถ้วยล่ะ โอ้
แซ่บแซ่บทุกคน คนไทยฝรั่งกินไปแล้ว
โอ้
เต็มแล้วด้วย คนไทย หมดแล้วของฝรั่ง
โอ้ทุกคน
ขออีก2 บาท
โอ้ เขาไม่ขาย2 บาทนะ5 บาทยังไม่ขายเลย
ไม่ได้ทำอะไรไม่ขายไม่ขาย เป็นแบบนี้ทุกคน
2 บาท
อันนี้เดียว
2 บาทโอ้ยนี่2 บาทเอา
เดี๋ยวพอ
เอาลูกชิ้นได้ไหม
พอพอพอก่อนไม่เอาอะไร
2 บาทลูกชิ้นลูกเดียวนะ
ไม่เอาไม่เอา
เอาไหม
ไม่เอา
เอาไปเลย
คนไทย
ได้ใจดี ได้ใจดีฝรั่งซื้อ2 บาทคนไทยก็ให้เยอะ
เป็นแบบนี้ฝรั่ง เวลาเซฟเซฟกินเร็ว พวกคนไทยเซฟขนาดนี้ เล็บเดียวไปแล้ว2 บาท <laughs>
แป๊บเดียวหมดแล้ว2 บาทท่าน
คนไทยวันนี้คุณกินชาชา
คนไทยก็พยายามกินเร็วกว่าฝรั่งอยู่นะฝรั่งไม่เคี้ยวอ่ะ
ดอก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  แซ่บขนาดนี้ อิ่มแล้ว
แซ่บไปเลยได้จ้ะไม่ตัว
ของคนไทยเดี๋ยวดิแซ่บอ่ะ
นี่ดีก็แซ่บกรอบกรอบ
คนไทยกินด้วยเป็ด
จักตีนปะ
อืม บอ บอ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 
ต้มเป็ดเปื่อยนี่ร่อนเลยอ่ะ กินง่ายเลย
ตีนไก่
ตีนไก่เนี่ย
เนี่ยไปดิ
เดี๋ยวของดีหน่อยปะ
ของดี
ของดีตู้เย็นอ่ะ เย็นเย็นอันนี้ไม่เย็น <laughs> ตีนไก่ร่อนมากเลยจ้ะทุกคน
กินคนดีฮะของดีอะ
<laughs> ของดี
Ja. คนไทย
โอ้ตังก็เชิญฝรั่งขอบคุณครับ
ฝรั่งกินกับกระป๋อง
ของดีทุกคน สนจอกสนจอก
<laughs> จักจักจัก
<laughs> จอกจอกจอกบอกชนจอก FC บอกว่าฝรั่งพูดช้าๆหน่อย FC ฟังไม่ทัน ของดีอร่อยเนาะแซ่บ
ของดีแซ่บแซ่บ
<laughs> บอกฝรั่งพูดเร็วอ่ะ FC ฟังไม่ทันว่าสันนะ <laughs> แซ่บ
คนไทย ฝรั่งไปด้วยด้วย แซ่บไหม
ตีนไก่นี่แซ่บมากเลยรู้ไหม โอ้ยิ่งต้มไปเปื่อยนี่ร่อนดีจังเลยแหละ
Ja, ร้อนๆเป็นกุดกุด
มันร่อนมันร่อนมันต้มไปเปื่อยอ่ะ ต้มไปเปื่อยนี่รูดปื้ดรูดปื้ดเลย เออแซ่บ
<laughs> คนไทย
แซ่บจ้ะที่กินนี่เกรงใจ อันฝรั่งก็สิไปนั่งเล่นเกมเดี๋ยวเราไปเล่นเกมแล้วคนให้กินต่อจ้ะ
ฝรั่งเล่นหนึ่งรอบ ตามไปนอน
ฝรั่งเล่นเกมแล้วฝรั่งจะไปนอน
หน่อย
ฝรั่งมันเมื่อยจ้ะไปเลิกงานมา เมื่ออื่นมันเข้างานกะแรงจ้ะกะยังบ่แรง เข้างานบ่าย2 โมงแรงเลิก4 ทุ่มจ้ะเมื่ออื่น
เดี๋ยวยู
คนไทยอยู่สวนผู้เดียวโอ้
คนไทยผู้เดียว
ไทยอยู่คนเดียว
ไปตอนเช้าด้วยกัน บางคนไทย ไปแล้วร้านเย็นคนเดียวโอเคไม่ไปอยู่บ้านก็ได้ เก่ง
ซี่ว่า คนไทยบ่กินของหวานก็อ้วน <laughs> ก็เพราะว่า คนไทยมีของดีจ้ะ นี่แหละจ้ะของดี กินของดีหลายมันได้อ้วนจ้ะ <laughs> คนไทยก็พยายามลดอยู่จ้าตอนนี้
<laughs>
โอเคค่ะทุกคน
โอเคทุกคน
เดี๋ยวฝรั่งไปเล่นเกมจ้ะแล้วเราเล่นเกมแล้วเราก็สิไปนอนจ้ะคนไทยลืมบอกจ้ะ
Yeah.
มื้ออื่น ตอนแลงมื้ออื่นตอนแลงนะจ้ะเนาะ พ่อปูกับน้องสาวฝรั่งอะจ้ะเพิ่นสิไป ประเทศกรีกจ้ะเพิ่นสิกลับประเทศเพิ่นจ้ะ
ไปแล้วสองคน
ไปกับน้องเพิ่นจ้ะ น้องเพิ่นไปเที่ยวน้องเพิ่นไปหาแฟนเพิ่นอยู่กรีกอะจ้ะ แล้วก็พ่อปู่ก็ไปบ้านเพิ่นอยู่กรีกอะจ้ะกับยังแม่ย่าผู้เดียวอยู่นี่จ้ะเหลือแม่ย่าผู้เดียวจ้ะ น้องเพิ่นกับพ่อปู่ไปเที่ยวกรีกกันจ้ะประมาณ5-6 เดือนเนาะ พ่อไปที่เท่าไหร่
นี่ปีนี้ไม่ได้ไปนานๆปีนี้ไป2 เดือน3 เดือน
เนาะอ๋อปีนี้พ่อเพิ่นบ่ได้ไปโดนจ้ะปีนี้พ่อเพิ่นไปประมาณ2 ถึง 3 เดือนแล้วสันว่าจ้ะบ่ไปโดนจ้ะ
ก็กลับมาไปทำที่ด็อกเตอร์มี ทาวินเชื่อทาวิน ด็อกเตอร์เดือนเก้า
เราไม่นัดหมอพร้อมเราไม่นัดหมอเดือนเก้าจ้ะเราต้องกลับมาเราไปโดนบ่ได้จ้ะปีนี้
ไปทำเช็ค
ปกติพ่อปู่จะไป5 เดือน 6 เดือนยังกลับมาเดือนหนึ่งอะจ้ะปล่อยแม่ย่าไปผู้เดียวตลอดอะจ้ะ คนไทยก็เที่ยวไปเที่ยวมาเบิ่งแล้วเอาอะจ้ะ โอเคค่ะทุกคน
โอเค
ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะเด้อ
ขอบคุณครับทุกคน
ขอบคุณค่ะทุกคนบ๊ายบายจ้า
บายบายทุกคนบายบา
บ๊ายบายค่ะฝรั่งที่ไปนอนนะจ้ะ
ย ไปเล่นเกมฮ่าฮ่า
เอาไปเล่นเกมก่อน <laughs> ไปเล่นเกมก่อนกันไปนอนก่อน